เปิดตัวกิจกรรม Thailand Travel E-commerce Live Project Grand Opening บริษัทสายสมรอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดจัดงานเปิดตัวกิจกรรม Thailand Travel E-commerce Live Project Grand Opening หนึ่งในโปรเจกต์งานของทางบริษัทที่ต้องการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศไทยจีน รวมทั้งส่งเสริมการเกษตรและการท่องเที่ยวในประเทศไทยที่น่าสนใจ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการโปรโมทการท่องเที่ยวกับกิจกรรมการท่องเที่ยวและการถ่ายทอดสดไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน ในรูปแบบ China Travel Live and Thailand Official Tracking Activity โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคุณกรณ์ ทัพพะรังสีนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีน และอดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีหลายกระทรวงเข้าร่วมงาน และเยี่ยมชมการแสดงสินค้ายางพาราจากบริษัทสายสมรรวมถึงสินค้าแบรนด์ไทยมากมายค่ะ ที่มาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ในการนำเสนอขายสินค้าผ่านทางไลฟ์สด โดยมีเหล่าพาร์ทเนอร์และ KOL เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ณ โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ยังได้รับความร่วมมือจากกรมการค้าระหว่างประเทศ สมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยจีน โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษตะวันออก การยางแห่งประเทศไทย และสหกรณ์และการเกษตรจันทบุรีค่ะ โดยกิจกรรม Thailand Travel E-commerce Live Project ค่ะ จะทำการออกอากาศและเผยแพร่สู่ทั่วโลก ผ่านการถ่ายทอดสดออนไลน์ E-commerce Live Streaming โดย KOL ชื่อดังจาก TikTok China Taobao และ WeChat ประเทศจีนค่ะ